ชัดทุกข่าวในช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้ข่าวก็หลากหลายนะครับที่กัมพูชาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็มีนักร้องนักแสดงพยายามที่จะหนีมาทำมาหากินในบ้านเราขณะเดียวกันครับนักแสดงไทยก็ไปลุยตีตลาดแฟชั่นใน Paris Fashion Week ติดตามในชัดทุกข่าวรอบวันครับ
ทหารพรานกองร้อย หนึ่งสองศูนย์สอง ร่วมกับกองพลทหารราบที่ เก้า จับกุมหญิงไทย สาม คนขณะลักลอบเดินข้ามแดนเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ ที่บริเวณบ้านภูน้ำเกลี้ยง ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จากการสอบสวนทราบว่าเคยมีงานที่มั่นคงในประเทศไทยมาก่อน และได้ไปทำงานในกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชา เป็นนักดนตรีในสถานบันเทิง แต่ด้วยสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาทำให้รายได้ลดลงอย่างมาก จึงอยากเดินทางกลับประเทศ แต่ไม่มีทางเลือกจึงต้องลักลอบเข้าประเทศโดยขั้นตอนการลักลอบเข้าประเทศของหญิงทั้งสามรายนี้ต้องจ่ายเงินสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้นายหน้าที่จะพาลักลอบข้ามประเทศ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้นำตัวหญิงไทยทั้งสามคนส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาลักลอบเข้าออกราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายต่อไปอาสาสมัครเครือข่ายพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่อยู่โดยรอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน พื้นที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรี และตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ได้กระจายกำลังกันออกเฝ้าระวังป้องกันช้างป่า สี่สิบ ตัว ที่อยู่บริเวณชายป่าแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน จากการประเมินสถานการณ์คาดการณ์ว่าช้างป่ากลุ่มนี้ต้องการเข้ามาหาอาหารในพื้นที่เกษตร และรื้อค้นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านที่ปลูกติดอยู่บริเวณโดยรอบอุทยานแห่งชาติทับลาน ที่ตอนนี้กำลังติดฝักรอการเก็บเกี่ยวนับพันไร่ เบื้องต้นอาสาสมัครเครือข่ายพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานยังคงเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของช้างป่ากลุ่มนี้เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน เลฟตี้ แพลตฟอร์มวิเคราะห์มูลค่าสื่อของอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลก เปิดเผยข้อมูลว่าออมกรณพัฒน์และหลิงหลิงคอง ครองสองอันดับแรกคนดังที่สร้างมูลค่าสื่อสูงที่สุดในงาน Paris Fashion Week ออมกรณพัฒน์คว้าอันดับหนึ่งไปครอง ด้วยมูลค่าสื่อสูงถึง ยี่สิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ขณะที่หลิงหลิงคองตามมาติดๆในอันดับสอง ด้วยมูลค่าสื่อกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดร้อยห้า ล้านบาท การครองสองอันดับแรกโดยคนไทยในปีนี้ไม่เพียงตอกย้ำอิทธิพลของแฟชั่นไอคอนรุ่นใหม่จากประเทศไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าศิลปะแฟชั่นและพลังของโซเชียล สามารถพาตัวตนแบบไทยไปสู่สายตาโลกได้อย่างงดงาม